สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ร่วมกับกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน ร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบแน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวงแต่กระจัดกระจายถูกแยกแบ่งย้ายไปอยู่หลายสาขา เชิญพวกพ้องพี่น้องมาพร้อมกันเชิญอยู่ใต้ร่มธงไทย เลือดเนื้อเผ่าไทยนั้นควรจะมีสมานฉันท์ เมื่อน้องพี่ชาติเชื้อเรามีสายเดียวเกี่ยวพัน ใต้ร่มธงไทยร่มเหมือนดังโพไซ ใต้ร่มธงไทยเย็นเหมือนใต้แสงจันทร์
เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมาคมอนุบาลศึกษาแห่งประเทศไทย และกองทุนบ้านเด็กดี ขอถวายราชสดุดี ใครหนอบันดาล ธัญญาหารเต็มบ้าน ประชาชนสราน อบอุ่นเอมใจ อุทิศพระองค์ ทรงหนักเพียงไหน เสด็จดั้นด้นไป พร้อมองค์ราชินี บอกหน่อยว่าใคร รู้แล้วใช่ไหม คือพระภูวนัย ภูมิพลทรงศรี หาใครเปรียบได้ ตลอดในโลกนี้ ไตรรัตน์เทพบดี คุ้มองค์ ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านที่รักทุกคน วันนี้นะคะ บ้านเด็กดีของเราถือว่าเป็นตอนพิเศษค่ะ พิเศษจริงๆ เพราะว่าสมาชิกของบ้านเด็กดีนะคะ ได้รวมกันทำกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่อโครงการว่าปันน้ำใจให้เพื่อน กิจกรรมดีๆนี้นะคะ พวกสมาชิกทุกคนก็ได้รวมใจกัน จัดหาสิ่งของที่เป็นของรักของตัวเองนะคะ จะได้มอบให้กับเพื่อนที่อยู่ในถิ่นไกลธุรกันดารมากเลย ครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้ชมภาพประทับใจเหล่านี้ ใช่ค่ะ เป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่ในใจของเรา ใจทุกคนพองโตมากเลย ทั้งผู้ให้และผู้รับ ไปดูภาพประทับใจเหล่านั้นได้เลยค่ะ
เพื่อนๆ คะ ทราบหรือไม่ว่าบนเทือกเขาสูงชันที่ทุรกันดารของจังหวัดตาก ยังมีน้องๆชาวเขากำลังตั้งใจเรียนหนังสืออยู่ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง กระจายอยู่ในหลายๆอำเภอของจังหวัดตาก โดยแต่ละศูนย์อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมากเลยค่ะ ซึ่งนอกจากความทุรกันดารของแต่ละศูนย์แล้ว งบประมาณสนับสนุนจากทางราชการก็มีจำนวนจำกัด อีกทั้งฐานะทางบ้านของน้องๆ ก็ยากจน ทำให้น้องๆชาวเขาประสบปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์การศึกษา และเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน จากปัญหาดังกล่าว กองทุนบ้านเด็กดี นำโดยคุณครูพรจันทร์ จันทวิมล ร่วมกับสมาคมอนุบาลศึกษาแห่งประเทศไทย นำโดยคุณครูจินตนา ธรรมวานิช จึงได้ริเริ่มโครงการปันน้ำใจให้เพื่อน เพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กๆชาวไทยภูเขาได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ท่านได้เสด็จ ทรงเยี่ยม ศูนย์กศนในพื้นที่สูง พระองค์ได้รับสั่งว่าการสอนในพื้นที่สูงสำหรับเด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้ใหญ่เนี่ยอยากให้เน้นการสอนภาษาไทย เรื่องที่สองก็คือว่าเรื่องของการเรียนแบบบูรณาการในเรื่องของชีวิตเนี่ย พระองค์อยากให้เน้นควบคู่ไปเรื่องของการเรียนเรื่องอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ การเรียนการสอนนี่อาจจะมีแผนการเรียนที่มากไปก็อยากจะให้มีการปรับให้เฉพาะที่จำเป็นแล้วก็ทำให้รู้สึกง่ายขึ้นนะครับผู้เรียนได้มีความรู้สึกสนุกที่ที่จะเรียนสิ่งเหล่านี้ เรื่องสุดท้ายก็เรื่องของการเรียนของผู้ใหญ่นะครับการเรียนของผู้ใหญ่ก็คงจะ บูรณาการเข้าไปในเรื่องของการฝึกอาชีพด้วยปีนี้อาจจะเรียกว่าอยากจะพลิกโฉมการทำงานให้พื้นที่สูง ของกศนเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาที่เป็นประโยชน์จากชาวเขาทั้งเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่นะครับ
โครงการปันน้ำใจให้เพื่อน เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือของสมาคมอนุบาลศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับ กองทุนบ้านเด็กดี ที่มาของโครงการนี้ เกิดจากความคิดของท่านอาทรจันทวิมล ซึ่งท่านเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมการศึกษานอกโรงเรียน ท่านเข้าใจถึงความลำบากของชุมชนที่ยากจนในจังหวัดตาก ท่านก็ได้ให้ความคิดกับพวกเรา ทั้งสองฝ่ายคือทางสมาคมอนุบาลและกองทุนบ้านเด็กดี จึงคิดทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยที่เราได้เชิญชวนโรงเรียนต่างๆนะคะ ตลอดจนผู้ที่มีจิตเป็นกุศล ร่วมกันรวบรวมสิ่งของต่างๆ เครื่องใช้หรือ แบบเรียน อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ให้กับศูนย์ชุมชน ชาวเขาที่จังหวัดตาก สมาคมอนุบาลของเรานั้น เราได้ร่วมกิจกรรมของโครงการปันน้ำใจให้เพื่อน ด้วยการออกจดหมายเวียนเชิญชวนโรงเรียนต่างๆ แล้วก็โรงเรียนต่างๆ ก็ชักชวนไปยังผู้ปกครองและเด็กนักเรียน ได้นำสิ่งของ มามอบให้กับชุมชนเหล่านี้ ในนามของสมาคมอนุบาลเรามีความเชื่อมั่นว่าเด็กไทยของเรานั้น ต้องร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือที่มาของโครงการที่คิดว่าเราน่าจะช่วยกัน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระเทพก็ได้ มีพระดำริว่ายังมีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านที่ยังไม่มีการศึกษาแล้วสมควรจะไปตั้งสสชแบบนี้นะครับ เช่นที่บ้านห้วยหมาบ้านะฮะ เพราะว่าเด็กต้องเดินทางไกลมาก โดยให้ทางกรมการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยไปสร้างโรงเรียน สร้างศูนย์การเรียนเนี่ยตามที่ต่างๆ แล้วก็เมื่อ เดือนที่แล้วผมไปตรวจก็ปรากฏว่า สามศูนย์แบบนี้อยู่ค่อนข้างจะทารุณโหดร้ายห่างไกลนะฮะ เข้าไปลำบากมาก แล้วก็ขาดแคลน ขาดแคลนหนังสือ เพราะหนังสือสมัยใหม่เนี่ยมันแพงมากนะฮะ เล่มถึง สามสิบสี่สิบ บาท แล้วก็ของ ต่างๆก็ขาดแคลนมาก ก็เลยมาชักชวนพรจันทร์เขาก็บอกว่ามีพรรคพวกอยู่ก็เลยมาช่วยกันหาก็เลยได้มาวันนี้ครับ
เมื่อข่าวของโครงการแพร่กระจายในหมู่สมาชิก สมาคมอนุบาล และกองทุนบ้านเด็กดี ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ต่างก็ร่วมจับจองเป็นเจ้าภาพศูนย์การเรียน ชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง จังหวัดตากกันอย่างคับคั่ง มีหลายโรงเรียนที่รับเป็นเจ้าภาพมากกว่าหนึ่งศูนย์ขึ้นไป
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ห้าสิบแล้วชื่อว่าโรงเรียนพร้อมพันธ์วิทยาตลอดเวลาโรงเรียนก็มีคุณธรรมของเรา มีปรัชญาอยู่ว่าความรู้คู่คุณธรรมเราเร่งสอนเรื่องความรู้เด็กอ่านหนังสือออกอ่านหนังสือเก่งแต่คุณธรรมเราก็ไม่ละเลยเราก็สอนเรื่องคุณธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสังคหวัตถุสี่คือการให้ปันให้เด็กไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวก็ ก็เราก็เอาสังคหวัตถุของพระพุทธเจ้ามา สอนเด็กว่าหนึ่งต้องรู้จักให้ทานรู้จักให้ปัน สิ่งของแก่คนอื่นเห็นใจผู้อื่นเฉพาะอย่างยิ่งทานเนี่ยเด็กเนี่ยแกเต็มใจที่จะบริจาคมีเด็กคนหนึ่งนะเนี่ยแกเอาตุ๊กตาตัวเนี้ย หอบมาแกบอกรักของแกมากทีเดียวอ่ะ ดูแล้วดูอีกคือคล้ายๆตัดใจอ่ะ แต่ใจอ่ะหนูให้ก็แล้วกันอันนี้เพราะว่าตัวนี้หนูรักมากนอนกอดทุกคืนแต่ว่าเมื่อ เด็กชาวเขาเขาต้องการเขาไม่มีหนูก็อุทิศให้ดูแล้วเราก็ชื่นใจอ่ะ นะก็คิดว่าเราก็จะปลูกฝังคุณธรรมอันเนี้ยให้แก่เด็กตลอดไปเพราะว่าเด็กของเราต้องไม่เห็นแก่ตัวและต้องรู้จักให้ปัน
น่าชื่นใจแทนน้องๆชาวเขาเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะในเวลาอันสั้น ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง ก็มีเจ้าภาพครบทุกศูนย์ โดยเจ้าภาพที่เป็นโรงเรียน ต่างก็กระจายข่าวถึงผู้ปกครอง และนักเรียนของตนเอง ให้ช่วยสละสิ่งของ เครื่องใช้ โดยเฉพาะหนังสือเรียน หนังสือนิทาน ให้กับน้องๆชาวเขา สิ่งของบางอย่างที่เพื่อนๆนำมามอบให้ ก็มีสภาพใหม่เอี่ยม เหมือนยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ หนูให้อะไรเพื่อนคะ
ผมเอาสมุดเปล่าที่ยังไม่ได้ใช้ของโรงเรียนมาบริจาคให้ สี่สิบ เล่มครับ อ้อ แล้วก็ยังมีกระติกน้ำ แก้วน้ำที่ผมได้รับรางวัลมาจากการแข่งขันลีลาศครับ และก็ยังมีเสื้อยืดใหม่อีกสองตัวด้วยนะครับ
วันนี้หนูเอากางเกงยีนเสื้อ และตุ๊กตามาบริจาคให้เพื่อนๆบนเขาค่ะ ตุ๊กตาเป็นสิ่งของที่หนูรักมากและอยู่กับหนูมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้หนูโตแล้ว หนูจึงไม่ได้ใช้มัน หนูเลย อยากบริจาคสิ่งของเหล่านี้ให้เพื่อนๆ ที่อยู่ในชุมชนที่ห่างไกล
หนูเอาตุ๊กตาสามตัวและหนังสือเรียนมาบริจาคนะคะ ตัวแรกเป็นตัวที่หนูรักมากมากเลยนะคะ ส่วนตัวที่สองหนูได้รับมาจากของขวัญวันเกิด หนูเก็บมาไว้สองปีแล้วนะคะ ตัวที่สามหนูเอาไว้ห้อย กระเป๋าเป้นะคะ อ้อหนูยังมีหนังสือเรียนนะคะ หนังสือการ์ตูนด้วยนะคะ และ หนูยังมีหนังสืออ่านก่อนนอนด้วยนะคะ เพื่อให้น้องเอาไว้อ่านก่อนนอน เอาสีกับดินสอมาบริจาคค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
สีเทียนครับ
เอาเสื้อผ้ากับรองเท้าค่ะ
รองเท้าแตะ หนังสือดินสอค่ะ
ผมเอาของเล่นมาบริจาคครับ
เอาสีมาบริจาคครับ วันนี้หนูเอารองเท้ามาบริจาค หนูเอาหนังสือมาบริจาคค่ะ
เมื่อถึงเวลานัดหมายโรงเรียนต่างๆซึ่งรับเป็นเจ้าภาพของแต่ละศูนย์ก็รวบรวมสิ่งของทั้งหมดขึ้นรถโรงเรียนนำมารวมกันที่สมาคมอนุบาล สิ่งของทั้งหมดถูกบรรจุลงกล่องอย่างปราณีตเมื่อนำมาวางเรียงกันยิ่งกลายเป็นภูเขาย่อมๆเปรียบเสมือนภูเขาน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งอีกไม่นานสิ่งของที่มีประโยชน์เหล่านี้ก็จะออกเดินทางไปถึงมือน้องๆชาวเขาผู้ขาดแคลนทุกๆคน และก่อนที่จะถึงวันพิธีส่งมอบทีมงานบ้านเด็กดีก็รับอาสาจัดฉากการแสดงกลางแจ้ง น้าป๋อน้าสุเทพน้าแดงช่วยกันเนรมิตรถบรรทุกจำลองที่น่ารักผูกติดกับรถเข็น สร้างปราสาทบ้านเด็กดี ตกแต่งด้วยธงริ้วที่สวยงาม สร้างกระท่อมชาวเขาที่น่ารักเสริมด้วยแคร่ไม้ไผ่นั่งสบาย และยังมีพี่ๆจากกศน.กรุงเทพเกือบทุกเขตมาช่วยกันตั้งเต็นท์ตั้งเก้าอี้รอบๆบริเวณสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ และยังจัดนิทรรศการเกี่ยวกับศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาที่น้องๆชาวเขาเรียนอยู่ โดยมีตัวแทนเด็กชาวเขามาร่วมงานด้วยถึงสิบคนค่ะ เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ สนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ บรรยากาศของผู้คนที่มาร่วมงานล้วนแต่อิ่มเอมที่ได้มีส่วนร่วมของการเป็นผู้ให้โอกาสทางการศึกษาแก่น้องๆชาวเขาจึงนับเป็นงานบุญของเด็กๆที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งเลยทีเดียว สมาคมอนุบาลศึกษา กองทุนบ้านเด็กดี โรงเรียนผู้มีจิตศรัทธา ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการ สำนักบริหารการศึกษานอกโรงเรียน และแขกผู้มีเกียรติ ต่างมารวมกันอย่างพร้อมเพรียง เกือบทุกคนสวมเสื้อสีเหลือง เพื่อร่วมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา นักเรียนตัวน้อยๆ หน้าตาสดใส ถือธงชาติไทย และธงพระเจ้าอยู่หัว โบกสะบัดไปมา และวันนี้เด็กๆทุกคนก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่สำคัญในงานพิธีเปิดด้วยค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีกล่าว เปิดโครงการปันน้ำใจให้เพื่อนเพื่อสนับสนุนศูนย์การเรียนชุมชนไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจังหวัดตากครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกสมาคมอนุบาลศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านประธานกองทุนบ้านเด็กดี คุณพรจันทร์จันทวิมล อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านอาทรจันทวิมล ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ท่านผู้บริหาร และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สมาคมอนุบาลแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กองทุนบ้านเด็กดี และคณะครูนักเรียนโรงเรียนอนุบาล ได้ตระหนักถึงการด้อยโอกาสของเด็กชาวเขาในถิ่นทุรกันดารจังหวัดตาก ในนามของกระทรวงศึกษาธิการ ผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เอื้อเฟื้อแบ่งปันน้ำใจให้แก่กัน ซึ่งเป็นหลักคุณธรรมหลักหนึ่ง ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่เด็กที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับท่านรัฐมนตรีไปอยู่ในเดินทางไปที่
ซุ้มของบริจาคนะคะ
ครับซึ่งของบริจาคนะครับก็จะมีทั้งสื่อการเรียนการสอนนะครับหนังสือเรียนนะครับ
ของเล่นเด็กเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของน้องๆด้วยค่ะ
ใช่ครับซึ่งของเนี่ยจะเป็นของใหม่ หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปไกลถึงจังหวัดตากเชียวครับ บอกแล้วนะครับว่าพิธีเปิดของเรานะครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆนะครับ งานนักเรียนอนุบาลทั้งทีนะครับ เราต้องเป็นพิธีเปิดแบบอนุบาลอนุบาลนะครับ อันนี้
อลังการแบบอนุบาล
ใช่ท่านผู้มีเกียรติอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ พิธีเปิดงานลักษณะนี้นะครับ เอ๊ะจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ เอ่อท่านประธานอ่าท่านรัฐมนตรีนะครับ จะเอาของนะครับ วางบน รถคาราวานจำลองนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่อึดใจนะครับ เราจะปล่อยคาราวานจำลองนะครับ ตอนนี้นะครับท่านประธานได้ ให้สัญลักษณ์เปิดงาน โครงการ ปันน้ำใจให้เพื่อน แล้วนะครับ ตอนนี้รถคาราวานจำลองได้ไปแล้วนะครับ ได้กำลังเคลื่อนไปสู่
ชุมชนชาวไทยภูเขาจังหวัดตากนะคะคันแรกได้เลื่อนไปแล้วนะคะ
ครับผม
จะเห็นได้ว่าในรถคาราวานนะคะ มีทั้งของเล่นสื่อการสอนมากมายให้น้องๆเลยค่ะ
เงินบริจาคค่าน้ำมันรถได้รับจากท่านรัฐมนตรีและผู้ใหญ่ในงานรวมๆกันแล้วได้ค่าน้ำมันถึง สามพันสามร้อย กว่าบาท รถบรรทุกคันจิ๋วก็วิ่งฉิวตามรถบรรทุกคันอื่นๆ ถึงกระท่อมชาวเขาอย่างเรียบร้อย ผู้แทนนักเรียนมอบเงินบริจาคให้แก่ผู้อำนวยการ ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง จังหวัดตาก
ในนามของ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดตาก ขอขอบพระคุณท่าน คณะกรรมการของสมาคมอนุบาลแห่งประเทศไทย แล้วก็บ้านเด็กดี แล้วก็ผู้มี จิตที่เป็นกุศลทุกท่านที่ ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้น จังหวัดตาก ไม่เคยได้รับความกรุณาอย่างนี้ เขาได้รับในสิ่งที่เขาไม่เคยได้ในชีวิต แม้แต่ตุ๊กตาเขาก็ไม่เคยจะมี แต่วันนี้เขาได้มี เขาได้มีสื่อ เขาได้มีหนังสือ เขาได้มีเสื้อผ้า อุปกรณ์การเรียน ก็ด้วยความขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ณพระไทย ร่มทองสนิท ทรงครองราชด้วยธรรม แผ่นดินงาม นางขวัญทอง สุดยอดนักคิดน ปกครอง ประชาแสนสน ก้มไกล สมสถิตทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุนยาวไกล ศูนย์รวมใจ ไทยนิรันดร์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆรู้สึกหัวใจพองโตมีความสุขเหมือนกับครูหรือเปล่าเนาะใช่ค่ะ เวลาที่เรามีน้ำใจนะคะ นึกถึงคนอื่น แบ่งปันให้กับคนที่เขาลำบากกว่า ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีจิตใจงดงามน่ายกย่องค่ะ แล้วก็เวลาเราทำบุญนี้นะคะ ในตัวของเราเองใจของเราเองก็จะอิ่มใจเบิกบานใจอยู่เสมอ คิดขึ้นมาทีไรก็ชื่นใจใช่ไหมคะ โครงการปันน้ำใจให้เพื่อนก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ เด็กๆสามารถเอาไปทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีน้ำใจกับพี่กับน้องกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใครว่าเด็กๆเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ เด็กๆเลี้ยงพ่อแม่ได้ค่ะ เลี้ยงน้ำใจของคุณพ่อของคุณแม่นะคะ โดยการที่เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย ให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจ นั่นแหละค่ะ หนูได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่แล้ว วันนี้นะคะ รายการบ้านเด็กดีหมดเวลาแล้วค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
คารวานนี้สรรสร้างอย่างตั้ง จิต พันธมิตรตัวน้อยๆพลอยเนื่องหนุน ร่วมสละของดีๆมีค่าคุณ เกื้อการุณ เพื่อนชาวเขา ที่เนา ไกล สมาคม อนุบาลบ้านเด็กดี พร้อมเครือข่ายโรงเรียนที่พร้อมพลี ให้ บริษัทและบุคคลต่างสนใจ เราจึงได้มีวันนี้ที่รอ มา มีของฝาก มากมาย จากใจ รัก เพื่อนที่อยู่ไกลนักจะคอยหน้า ท่า ทั้งของเล่นหนังสืออ่านสร้างปัญญา อีกเครื่องเขียนเสื้อผ้า อาภรณ์ พัน บ่มเพาะ ความรู้รัก สามัค คี ให้เกิดมีในเด็กไทยให้คง มัน จะอยู่แห่งหน ใด ไม่สำคัญ ให้รักกันประดุจชาติร่วมชาติ ไทย ปีครบรอบแปดสิบพระชนษา เฉลิมพระเกียรติบรมราชา พระลาดิไสย บำเพ็ญทานถวายองค์พระทรงชัย ทุกดวงใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ